มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกับเล็กบาทนี่บ่แม่นข้าวดอกจ้าพี่น้อง <laughs> ข้าวเออขนมขนมจีนจ้ะข้าวปุ้นข้าวปุ้นจ้าพี่น้องข้าวปุ้นตำแตงคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องตำแตงคือเก่าเพราะว่าเล็กเล็กคิดว่ามันมันเป็นมันเป็นเมนูอีหยังที่ว่ามันง่ายเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ตอนแรกเล็กว่าสิตำคือคือน้องน้องที่ว่าอยู่ซ่องอีหยังนะก็ที่อ่า Channel จ้าพี่น้องน้องแอมนะแต่ตำตำไออ่าตำกะหล่ำจ้าพี่น้องเล็กก็เลยบ่เฮ็ดคือน้องแล้วก็เลยมาตำอันนี้กินกับซื่อๆจ้าพี่น้องเล็กโทษจ้าพี่น้องอืมหนึ่งทุ่มกว่าแล้วจ้ะอืมหนึ่งทุ่มกว่าแล้วแล้วก็เลยคิดว่า กินซ้ำนี่ละเนาะพี่น้อง อันนี้ อ่านี่ยังก่อนละใส่กรอกใส่กรอกแดงแดงอันแดงแดงของไอของประเทศนี่ละจ้ะพี่น้องแดงแดงไอ้ใหญ่ๆเนี่ยจ้ะ <laughs> อืมแซ่บเลยจ้ะพี่น้องอยู่บ้านผู้เดียวไปจังซี่แล้วจ้ะพากันกินข้าวกันยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมากินน้ำเล็กได้จ้ะอืมสื่อขี้มูกเกิดเกิดอยู่พี่น้องจ้ะอืมแซ่บแซ่บแซ่บอืม <laughs> โทษเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ทั้งกินทั้ง <laughs> เบิ่งเฮียใส่อันนี้เจ้าของโอ้ยมาค่ะมา
ปลาแดกปลาแดกตัวนี้บ่ค่อยนัวปานใดจ้ะพี่น้องปลาแดกอีกตัวหนึงน่ะนัวแต่ว่าเบิดแล้ว เล็กตำเล็กเอาใส่เบิดตั้งแต่อ่ารอบรอบก่อนที่เล็กเล็กตำนะจ๊ะแต่ปลาแดกนี่ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันเค็มพี่น้อง
เลิกงานประมาณเลิกงานประมาณสามทุ่มเลิกงานสามทุ่มเฮ็ดงานอยู่อีกเมืองหนึ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้เลยกลับมาฮอดบ้านก็สี่ทุ่มพอดีจ้ะพี่น้อง เลยก็อยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> เล็กจ่มอยากกินตำบักกอ อยากกินตำบักหุ่งนะจ๊ะพี่น้อง เล็กบอกให้เราว่าถ้าเจ้ามีเวลานะเจ้าแวะไปซื้อบักหุ่งให้ฉันแหน่อยู่ร้านไทยว่าซั่น แล้วก็ว่าเราถ้าฉันมีเวลาฉันสิไปว่าซั่นแล้วว่า ถ้าหลายมื้อแล้วบ่มีเวลาจักเทื่อ ตอนแรกเรียกว่าสิไอ้กินไอ้หอยแมงภู่จ้ะพี่น้องว่าสิเอาหอยแมงภู่ออกมา ออกมาลวก เลยก็เลยโอ๊ยมันหลายอย่างโพดจ้ะทั้งมันค่ำแล้วเลยก็คร้านจ้ะพี่น้องคร้านเอาออกมา
น้ำมูกไหลจ้ะพี่น้องอืมอยากกินซุปบะหมี่เนาะจ้ะพี่น้อง
เล็กไปซื้อเล็กไอ้ตะกี้เล็กเคยไปซื้อบักหมี่มาอีกจากร้านหนึ่งร้านอยู่ในเมืองนี่ล่ะรอบก่อนเล็กไปบักหมี่เบิดเลยจ้ะพี่น้องผู้ใดไปลักซื้อเบิดนี่จากเล็กบุ <laughs> ปลาแดกนี่ก็นัวอยู่จ้ะพี่น้อง นัวอยู่แต่ว่าเฮาเฮาเฮาบ่ต้องใส่หลายคันใส่หลายมันเค็มจ้ะพี่น้อง น้ำมูกไหลน้องจ้ะเล็กโทษจ้ะ <laughs> เอาละเด้อจ้ะพี่น้องคำใหญ่ รับตาบาดนี่ อืม แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง อืม ใส่คำเดียว จับผิดสนซะละเนาะพี่น้อง ทางนี่เซ็ตปากทางนี่เซ็ตเอามาเซ็ตไอ เอามาเซ็ตตาเจ้าของซะละเนาะ อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม เด่นใจตา จ้าโอเคจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเล็กขอโทษจ้าพี่น้อง อุ้ย อืม โอเคจ้าพี่น้องจ้า อุ้ยเผ็ด เล็กหูอื้อเลยจ้าพี่น้องตอนนี้ไฟออกหูเลยบูบูบูเลยจ้า <laughs> บักพริกประมาณอืม อุ้ยออกหอนปากเลยจ้าพี่น้องพี่ศพ อุ้ยเล็กขอโทษจ้าพี่น้อง อืม กินน้ำมานี่ ไอ เล็กใส่พริกประมาณแปดแปดหน่วยจ้ะพี่น้องใส่พริกประมาณแปดหน่วย ตอนนี้พี่น้องจ้ะ ออกฮอนไปเบิด <laughs> ออกฮอนน้ำไปเบิดแล้วจ้ะโอเคจ้ะพี่น้อง เอ่อเอาไว้คลิปหน้านะจ้ะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กกลับมาใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าจ้ะเล็กก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮา หลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะทุกกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์จ้ะพี่น้องจ้ะ จังไดก็เล็กเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆเฮาคือกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายจ้ะ